เก้า พยากรณ์ เป็นช่องที่จัดทำขึ้นด้วยความพึงพอใจ ความชื่นชอบ ความหลงใหล ในการพยากรณ์ ในการทำนายของผู้จัดทำ และมีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ และหากรับชมรับฟังแล้ว ถูกใจ ชื่นชอบ มีความสุข ได้รับความสนุกและความบันเทิงจากการทำนายและการพยากรณ์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน รบกวน ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการพยากรณ์ การทำนายในครั้งต่อๆไป ในโอกาสต่อๆไป ขอบคุณครับ สำหรับชาวราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในปีนี้นะครับ ชาวราศีธนูถือว่าโดยภาพรวม โดยส่วนรวม โดยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นปีที่ดี คิด หวัง ต้องการ ปรารถนา ในสิ่งใด ถ้าไม่เกินความรู้ความสามารถ ไม่เกินโชคลาภวาสนาของตน ก็จะมีแนวโน้มที่จะได้สมหวัง สมปรารถนา ตามที่ต้องการ จะเป็นปีที่สุขสมบูรณ์ ไม่มีอะไรให้ต้องวิตกกังวลมากนัก สิ่งต่างๆ ปัญหาต่างๆ สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่มีสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือ ในเรื่องของคำพูดคำจา การสื่อสาร การติดต่อการประสานงาน จะต้องมีสติคิดไตร่ตรอง ทบทวน ก่อนที่จะพูด อย่าพูดไปเรื่อย อย่าพูดพล่อยๆ พูดให้ดี ใช้คำพูดที่เหมาะสม ถูกกาลเทศะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็จะลดน้อยลง สิ่งต่างๆ ก็จะราบรื่น เรียบร้อยมากขึ้น ถ้าจะมีอะไรให้สะดุดติดขัด ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคำพูดคำจานะครับ ดังนั้นจะต้องระมัดระวังให้ดี นอกจากนี้นะครับ ในปีนี้ก็จะเป็นปีที่จะได้รับผลของการกระทำในช่วงเวลาที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่ผ่านมา ในสิ่งที่ผ่านมา ได้ทำอะไรไว้ ก็จะได้พบได้เจอ ได้รับผลลัพธ์จากการกระทำดังกล่าว ใครที่ทำดี ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำคุณงามความดี ทำประโยชน์ ก็จะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ ได้รับรางวัล ได้รับผลตอบแทนที่ดี ส่วนคนที่ทำในสิ่งที่ไม่ดี ทุจริต คอร์รัปชัน ฉ้อโกง เบียดเบียนเอาเปรียบผู้อื่น ลุ่มหลงอยู่ในทางเสื่อม ในปีนี้ก็ขอให้ยอมรับให้รับมือ เตรียมรับผลจากการกระทำที่ไม่ดีของตน ด้านการงานสำหรับคนที่ว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำในปีนี้จะเป็นปีที่จะมีโอกาสได้พบกับการเปลี่ยนแปลง พบกับการพลิกผันผกผันของชีวิต มีโอกาสได้ มีโอกาสเสีย มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ มีโอกาสที่จะผิดหวังล้มเหลว สิ่งต่างๆยังไม่มีความแน่นอน ยังไม่มีความชัดเจน แต่แนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยต้องสู้ต้องอดทนต้องยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวให้ได้พยายามให้สุดความสามารถพยายามให้ดีที่สุดถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมถึงเวลาที่เหมาะที่ควรถึงโอกาสที่ดีก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จจะมีโอกาสได้งานได้ทำงานตามที่หวังตามที่ต้องการ สำหรับคนที่ทำงานประจำในปีนี้การทำงานการปฏิบัติงานการทำสิ่งใดที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการทำงานจะประสบผลสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในการแข่งขันในการช่วงชิงในเรื่องของการทำงานก็ดีในเรื่องของเป้าหมายยอดขายก็ดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ก็ดีถ้ามีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่ครบถ้วนและมีความต้องการที่จะแข่งขันที่จะช่วงชิงก็จะสามารถทำได้เป็นอย่างดีจะประสบผลสำเร็จได้รับชัยชนะได้รับการคัดเลือกได้รับการอนุมัติตำแหน่งหน้าที่การงานตามที่ต้องการตามที่หวังตามที่ปรารถนาปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ในเรื่องการทำงานก็จะสามารถใช้ความรู้ความสามารถใช้สติปัญญาในการบริหารในการจัดการได้เป็นอย่างดีไม่มีอะไรให้ต้องกังวลนะครับสำหรับคนที่ประกอบธุรกิจกิจการคนที่ทำอาชีพอิสระในปีนี้นะครับถ้ามีความต้องการที่จะก้าวหน้าพัฒนาในการทำงานในการดำเนินธุรกิจกิจการก็จะต้องสร้างอัตลักษณ์สร้างเอกลักษณ์สร้างจุดเด่นในการทำงานในงานที่ตนทำในงานที่ตนรับผิดชอบจะต้องมีการสร้างภาพลักษณ์มีการประชาสัมพันธ์มีการทำการตลาดเพื่อให้ได้รับความสนใจทั้งจากลูกค้าจากคู่ค้าจากหน่วยงานองค์กรบริษัทต่างๆที่สำคัญนะครับจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมการเตรียมพร้อมให้ดีต้องมีการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มพูนองค์ความรู้ทักษะประสบการณ์ต่างๆให้มีความเชี่ยวชาญให้มีความชำนาญให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้การทำงานการดำเนินธุรกิจกิจการในปีนี้ประสบผลสำเร็จมีความก้าวหน้ามีการพัฒนามีความมั่นคงขึ้นมีโอกาสขยับขยายไปในทางที่ดีแต่สิ่งต่างๆนั้นก็ต้องแลกมาด้วยความยากลำบากความเหน็ดเหนื่อยความอดทนความพยายามความทุ่มเทสำหรับในด้านการเงินคนที่มีสภาวะทางการเงินปกติในปีนี้การเงินรายได้รายรับทรัพย์สินต่างๆโดยส่วนใหญ่โดยภาพรวมจะมาจากการทำงานความขยันความอดทนความพยายามในการประกอบสัมมาอาชีพสัมมาอาชีวะการเงินในปีนี้จะแปรผันตามการทำงานยิ่งทำงานมากยิ่งเหน็ดเหนื่อยยิ่งมีความมุมานะพยายามก็จะยิ่งมีเงินยิ่งได้เงินยิ่งได้รับผลตอบแทนได้รับทรัพย์สินเงินทองที่มากขึ้นเพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะครับจะมีโอกาสที่จะได้เงิน มีเงินมีทองมาจากการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางไกล การเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน อาจจะนำมาซึ่งช่องทาง เส้นทาง หนทาง ในการสร้างเงินสร้างรายได้ สร้างโอกาสทางการเงินสำหรับคนที่ต้องการกู้หนี้ยืมสิน ต้องการกู้ยืมเงินในปีนี้จะเป็นปีที่จะพบกับปัญหา พบกับอุปสรรค พบเจอกับการแข่งแย่งแข่งขัน จะต้องต่อสู้ ฝ่าฟัน ช่วงชิง โอกาสต่างๆ จะต้องใช้ทั้งสติ ปัญญา ความรู้ความสามารถ ทักษะประสบการณ์ ใช้ทุกสิ่งที่ตนมี ในการต่อสู้ ในการฝ่าฟัน เพื่อแลกมาซึ่งผลสำเร็จ แลกมาด้วยผลลัพธ์ที่ตนคาดหวัง ที่ตนปรารถนาดังนั้นนะครับ จะมานั่งอยู่เฉยๆ อยู่เงียบๆ ไม่กระตือรือร้น ปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามขั้นตอน ก็จะมีโอกาสที่จะผิดหวัง ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ดังนั้น ลุยให้เต็มที่ ทำให้สุดความสามารถ มีเส้น มีสาย มีช่องทาง ก็ถึงเวลาที่ต้องใช้ที่ต้องทำแล้วนะครับ ซึ่งสุดท้ายปลายทาง ผลจากความพยายาม ผลจากความทุ่มเท ก็จะส่งผลให้ประสบผลสำเร็จ ได้รับผลลัพธ์ที่ดี ได้เงินทุนเงินก้อน ได้วงเงินตามที่ต้องการทำให้สถานะสภาวะทางการเงินมีความคล่องตัวมากขึ้นเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่มีเงินต้องการสร้างเงินต่อเงินต้องการลงทุนในสิ่งต่างๆในปีนี้ในการตัดสินใจในการลงทุนในการทำสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับการเงินจะต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้ความรู้ความสามารถจะต้องมีการศึกษาหาข้อมูลค้นหารายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนให้ถูกต้องการตัดสินใจจะต้องอยู่บนหลักเหตุผลข้อเท็จจริงมีการวิเคราะห์มีการพิจารณาไตร่ตรองเป็นอย่างดีไม่เช่นนั้นนะครับจะมีโอกาสผิดพลาดเพราะว่าในการลงทุนในปีนี้จะอยู่ในสภาวะอยู่ในสถานะสุ่มเสี่ยงในบางกรณีอาจจะถึงขั้นที่สภาวะทางการเงินเกิดการสะดุดติดขัดเกิดสภาวะที่จะต้องหมุนเวียนเงินเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาเข้าหน้าจ่ายหลังอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นเคร่งเครียดจากการบริหารจากการจัดการทางด้านการเงินดังนั้นนะครับขอให้มีสติอย่าประมาทอย่าเลินเล่อใจเย็นๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบทำสิ่งต่างๆตัดสินใจสิ่งต่างๆให้รอบคอบแล้วก็จะมีโอกาสที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคดังกล่าวไปได้ด้านความรักคนที่โสดคนที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักคนคบหาศึกษาดูใจในปีนี้ถ้าอยากจะมีคนพูดคนคุยอยากสร้างความสัมพันธ์อยากทำความรู้จักอยากที่จะมีคนคบหาศึกษาดูใจก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ตนเองมีบุคลิกภาพที่ดีมีลักษณะมีท่าทางเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่มีเหตุผลมีความน่าเชื่อถืออย่าทำตัวเป็นเด็กอย่าทำตัวเหลาะแหละอย่าดื้อรั้นเอาแต่ใจนอกจากนี้นะครับแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ควรไปพูดไปคุยไปทำความรู้จักกับคนที่มีอายุน้อยกว่าตนเองหรือคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่เด็กกว่าตนเองก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในการเริ่มต้นมิตรภาพในการทำความรู้จักให้มากขึ้นให้เพิ่มขึ้นตามที่ต้องการนะครับ สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักคนคบหาศึกษาดูใจคนพูดคนคุยในปีนี้ถ้ามีความต้องการมีความปรารถนามีความจริงจังในความรักความสัมพันธ์ที่มีต้องการที่จะวางรากฐานวางแผนในเรื่องของอนาคตข้างหน้าก็จะต้องมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ในการศึกษาซึ่งกันและกันพูดคุยกันให้มากขึ้นทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นเป็นตัวของตัวเองในขณะเดียวกันก็จะต้องรู้จักปรับรู้จักเปลี่ยนรู้จักยอมรับซึ่งกันและกันถ้ามันเข้ากันได้ถ้ามันลงตัวก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความก้าวหน้ามีการพัฒนามีความลึกซึ้งเพิ่มขึ้นมากขึ้นใครที่อยากแต่งงานใครที่อยากมีครอบครัวใครที่อยากมีบุตรก็สามารถทำได้ในปีนี้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวมีสามีมีภรรยาหรืออยู่กินกันอย่างสามีภรรยาในปีนี้จะมีความรักมีความสัมพันธ์ที่ดีมีความสุขสมหวังสมปรารถนามีความสนใจใส่ใจห่วงใยซึ่งกันและกันปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ก็จะสามารถจัดการแก้ไขสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีไม่มีอะไรให้ต้องวิตกกังวลแต่ในขณะเดียวกันก็จะเป็นปีที่จะต้องให้ช่องว่างให้พื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนเพื่อให้แต่ละคนได้มีการใช้ชีวิตได้มีการจัดการได้มีการบริหารสิ่งต่างๆในเรื่องของตนเองอะไรก็ตามมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีการใส่ใจสนใจจนเกินไปก็มีโอกาสทำให้อึดอัดในขณะเดียวกันถ้าสนใจใส่ใจน้อยจนเกินไปก็จะเป็นการละเลยดังนั้นเอาตรงกลางเอาให้พอดีพอเหมาะให้มีช่องว่างให้มีโอกาสให้มีพื้นที่ได้หายใจได้ใช้เวลากับตนเองบ้างก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยืนยาว และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิตสิ่งที่ดีที่สุดหนทางที่ดีที่สุดก็คือการถือศีลการสวดมนต์ภาวนาการนั่งสมาธิเจริญสตินอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิดหรือประจำราศีของตนโดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์และคนราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตรซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยลืมพระเนตรหรือดวงตาทั้งสองข้างพระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตักโดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์และคนราศีกรกฎซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติคำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้ององค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคนราศีเมษและคนราศีพิจิกซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวาหลับพระเนตรหรือหลับตาพระเศียรหรือศีรษะหนุนหมอนพระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกายส่วนมือขวา จะวางหงายอยู่ข้างหมอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธคนราศีมิถุนหรือเมถุนและคนราศีกันย์ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาทซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคนราศีมีนและคนราศีธนูซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คนราศีพฤษภและคนราศีตุลซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางลำพึงซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออกโดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกรซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรกองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาวางทับบนมือซ้ายเช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิแต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลมซ้อนทับกันไปเรื่อยๆจนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนและคนราศีกุมซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไลองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหินเท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้ายพระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวาโดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้และมีลิงถือรวงผึ้งถวายนอกจากนี้นะครับเคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงานให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสาไปออกแรงล้างห้องน้ำขัดส้วมวัดกวาดลานวัดไปร่วมงานไปร่วมทำไปร่วมกิจกรรมไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้าเป็นต้นให้ทำงานใช้แรงเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินให้ไปบริจาคเงินสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องมือเครื่องใช้ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนบริจาคเงินให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ตามโรงพยาบาลบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนเป็นต้นเช่นเดียวกันหลักการเดียวกันก็คือการบริจาคเงินการให้ทรัพย์สินเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อการกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงินได้ใช้เงินเพื่อตนเองเพื่อประโยชน์ของตนเอง สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรักให้บริจาคเงินให้แก่เด็กกำพร้ารับเลี้ยงดูดูแลส่งเสียค่าใช้จ่ายให้แก่เด็กกำพร้าทำสังฆทานโดยถวายของเป็นคู่ช่วงเข้าพรรษาก็ไปถวายหลอดไฟคู่เทียนพรรษาคู่ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ปลาคู่นกคู่วัวคู่ควายคู่เป็นต้นสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพให้ไปบริจาคเงินให้กับเด็กพิการผู้พิการผู้พิการซ้ำซ้อนไปบริจาคเลือดไปบริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิตบริจาคเงินบริจาคเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆไปร่วมบริจาคไปไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาเป็นต้นสุดท้ายนะครับขอให้เราทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้สงบให้บริสุทธิ์เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน